สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสไลม์นะคะ
หรือจะให้ผมไป
สูตรใน ไอ จี นะ เพื่อนเราเอง
เอาไหมล่ะพี่ให้ผมไปไหมล่ะ
อันนี้นะ สูตรอันนี้เป็นของเพื่อนเราเองนะ cgs_slime นะ แล้วก็เดี๋ยว สามร้อยยี่สิบ ฟอลเขาจะมีแจกสูตรนะ
ได้
ไปดูกันได้ ไปฟอลกันด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อน
อ๋อได้
มีกาวน้ำกาวขุ่นนะคะ
ได้ได้ ทีนี้ทีนี้ว่าเราต้องทำสัญญาอะไรกับใครหรือเปล่า
แล้วก็น้ำเปล่า มีแป้งเด็กนะคะ โลชั่น สบู
ต้องทำไหมหรือว่าไม่ต้อง
่
ไม่ไม่
แชมพูยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็เป็นสีผสมอาหารหรือ glitter กากเพชรนะคะ
อ๋อแต่เรารับเงินจากไอ้นักข่าวคนนี้ใช่ป่ะ
เออ อันนี้เป็นคิเรอินะคะ คือข้างในขวดเราอะ
แสดงว่าเขาเขาอาจจะรับมาแสนหนึ่งใช่ไหม
ใช้เป็นคิเรเอะแต่ว่าเราเอามาใส่ขวดนี้นะคะ ข้างในเป็นแบบ refill แบบคิเรอินะ ข้างในเป็นคิเรอินะ
ได้ไม่มีปัญหา ได้ได้ผม
อันนี้เป็นน้ำยาล้างคอนแทคนะ
ผมค่อยๆขับไปได้ร้อนเราออกไว
แล้วก็เป็นกลีเซอรีนบอแรกนะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ผสมไว้แล้วนะ หนึ่งขวดต่อน้ำสี่ขวด เริ่มทำกันเลยก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์
แล้ว เขาจะให้มาทางพี่
เราจะใส่กาวลงไปนะ
ได้
ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะ เราจะทำไม่เยอะมาก
ได้ไม่มีปัญหา
พี่ชายคะ
เทลงไปเลย
ถ้าทำงานตกแน่ เออข้าเก็บได้ องครักษ์จอหงวน ท่านต้องได้เห็นชื่อ
ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ นิดหน่อย คนให้เข้ากันนะคะ
ครับ
พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไป
คุยกับเจ้าของเงินโดยตรงเนี่ย
แล้วก็กลิ่นใช้วันนี้จะใช้กลิ่นน้ำผึ้งกับกากเพชรสีแดงนะ
โอ้
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ล่าสุดรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกำชับให้ทำคดีอย่างละเอียดรอบคอบ
ต่อไปก็จะใส่แป้งเด็กนะ ใส่ลงไปนิดเดียวนะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย ต่อไปก็จะใส่โลชั่นลงไป
พี่เลี้ยงว่าไงอ่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
แล้วแล้วแล้วไอ้ทาง
ต่อไปก็ใส่สบู่
หรือว่าเขาเขารับหลายอย่างเขาไม่ได้รับชินกรอย่างเดียวเขารับ
ใส่ลงไปเท่าเท่ากับโลชั่นนะคะ แล้วก็ใส่แชมพู ใส่นิดนึงประมาณนี้
我唔清楚。
ต่อไปจะใส่คิเรอิลงไปใส่นิดเดียวนะคะ
อ๋อตัวเขาเป็น organize อีกทีเขาเอาคำ ไม่เป็นไรมั้งพี่เลี้ยง
คนให้เข้ากัน
ว่าเงินยังไงแล้วก็จะต้องทำสัญญากันยังไงหรือเปล่า
ต่อไปจะใส่น้ำยาล้างคอนแทคลงไปนะคะ ใส่ไปนิดเดียวเหมือนกันนะคะ คนเลย
ครับ
ต่อไปก็จะใส่กลีเซอรีนบอแรกลงไปนะคะ
เออใช่ใช่ ไอ้ไอ้ไอ้ใบสีด้วย
แล้วก็คนนะคะมันก็จะเริ่มติดกันเนาะ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดนะคะ
ให้อาจารย์เขา
ขอใส่ baby oil ลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ลองจับจับดูนะคะว่ามันได้ที่หรือยัง
ไปดูซิว่าใคร ทำหมาตก
ยังดี
ก็ได้ที่แล้วนะคะ
ค่าน้ำมัน
ดูเหมือนมันแข็งไปนิดหน่อย
ค่าน้ำมันรถ
แต่ก็เล่นได้โอเคค่ะ
คำสั่งเจ้านาย
เหมือนกันเลยอะค่ะ
วันนั้นผมว่างผมไม่ได้ไปไหน
นี่ยืดมากเลยนะคะ
กว่า
เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาจิ้มให้ดูกัน
ครับ
พาน้องไปสอนได้ไหม
ยืดมาก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย